บอกเลยว่าดังมากในย่านนี้นะคะ ย่านกระทุ่มแบนค่ะ เมนูเด็ดของเรานะคะ จะเป็นสเต็กถาดค่ะชุดใหญ่ค่ะ สเต็กถาดของเราเนี่ยจะรวมหลายอย่างมาก หัวใจของร้านสเต็กทูเดย์นะคะ ก็คือน้ำเกวี่ค่ะ ที่เป็นสูตรลับเฉพาะนะคะของสเต็กทูเดย์เลยค่ะ สั่งตามพี่ไม่ดีกินฟรีไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อภูริสาศิวรัตน์นะคะ ชื่อว่านค่ะ เป็นเจ้าของร้านสเต็กทูเดย์สาขากระทุ่มแบนค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดบ่ายโมงนะคะ ถึงสี่ทุ่มค่ะ หยุดทุกวันอังคารค่ะ ที่ตั้งของร้านนะคะก็คือสามแยกกระทุ่มแบนนะคะ แล้วก็เลี้ยวมาค่ะทางไปตลาดนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยนะคะ ร้านสเต็กทูเดย์ของเรานะคะ เปิดในช่วงก่อนที่จะเจอโควิด ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยอยากจะทำร้านอาหารสักหนึ่งร้าน ก็เลยเลือกสเต็กทูเดย์เนี่ยนะคะ แล้วก็มาเปิดที่สาขากระทุ่มแบนค่ะ ตัวร้านตอนนี้เข้าปีที่สามค่ะ เมนูเด็ดของเรานะคะ จะเป็นสเต็กถาดค่ะชุดใหญ่ค่ะ สเต็กถาดของเราเนี่ยจะรวมหลายอย่างมาก มีไก่หมูปลานะคะ สลัดผักน่องไก่ไข่ดาวนะคะ คือจะรวมอยู่ในชุดใหญ่อันนี้เลยอะค่ะ ก็จะมีสเต็กถาดแล้วก็มีเมนูน้องใหม่ค่ะ เป็นกุ้งถังทะเลเดือดค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซ้ำกันบ่อยมาก จุดเด่นของร้านเรานะคะ ก็คือเทคนิคการย่างที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ เวลาทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกนุ่มนะคะ แล้วก็หอมเนื้อและเนยนะคะ เมื่อเวลาทานคู่ไปกับน้ำเกวี่เนี่ยจะทำให้รู้สึกละมุนมากขึ้นค่ะ แล้วก็หัวใจของร้านสเต็กทูเดย์นะคะ ก็คือน้ำเกวี่ค่ะ ที่เป็นสูตรลับเฉพาะนะคะของสเต็กทูเดย์เลยค่ะ บวกกับเนื้อต่างๆของร้านก็คือจะมีวิธีการหมักในสูตรของสเต็กทูเดย์ด้วยค่ะ เมนูขายดีของทางร้านนะคะ ที่ LINE MAN เนี่ยเคยจัดอันดับไว้ก็คือจะเป็นสเต็กสันคอหมูค่ะ สเต็กตัวสันคอหมูเนี่ยจะมีติดมันค่ะ ติดมันแล้วก็หอมนุ่มอร่อยมากค่ะ ตัวนี้คือลูกค้าเนี่ยจะต้องมาลองก่อนอันดับแรกเลยค่ะ แล้วก็จะต่อกับตัวอื่นๆไป ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะนะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ฟรีโค้กนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ กุ้งถังใหญ่นะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีโค้กปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สเต็กถาดนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีโค้กค่ะ จากปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ช่วยอุดหนุนมาตลอดนะคะ จะปรับปรุงและพัฒนาให้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปที่แอป LINE MAN นะคะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็ search ชื่อว่า สเต็กทูเดย์ สาขากระทุ่มแบนนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกเลยค่ะ ร้านสเต็กทูเดย์ของเรานะคะ บอกเลยว่าดังมากในย่านนี้นะคะ ย่านกระทุ่มแบนค่ะ กินทะลุจักรวาลร้านดังขายดี สั่งกี่ทีก็ very very good ค่ะ